สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับพบกับผม Burning Board Game Channel นะครับใครไม่เผาเราเผาวันนี้นะครับผมจะมาทำการบอร์ดเกม Overview นะครับเกมที่มีชื่อว่า Empyreal Steam and Below นะครับอันนี้เป็นปกภาคเสริม เกม Empyreal Spells and Steam นะครับก็เป็นเกมจากค่าย Level เก้าสิบเก้า นะครับซึ่งผมได้ทำการ unbox ไปนะครับใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็ตามสัญญานะครับหากคลิปนั้นนะครับมียอดกดไลค์นะครับมากกว่า สิบ ไลค์เนี่ยผมจะมาทำการสอนวิธีเล่นเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของวิธีการ setup แล้วก็วิธีการเล่น Empyreal นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์หลักของเรานะครับนั่นคือร้าน เอ เอฟ เค Board Game Shop นะครับที่อุตส่าห์ลงทุนนะครับส่งเกมราคาครึ่งหมื่นนะครับมาให้ผมได้ทำการ unbox แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็อย่าลืมสอบถามสั่งซื้อนะครับไปได้ที่ร้าน เอ เอฟ เค Board Game Shop กันได้เลยนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับผมจะรีวิวในส่วนของภาคหลักแล้วก็ในส่วนของภาคเสริมนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของช่วงท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าภาคเสริมเนี่ยไม่ได้เพิ่มอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีลูกเล่นให้เราได้สามารถเปลี่ยนอารมณ์นะครับในการเล่นพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการ setup กันเลยนะครับว่าวิธีการ setup เกมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเกมนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีเรื่องของรถไฟนะครับเราไม่ต้องกังวลนะครับมันไม่ได้ยากเหมือนเกม Age of Steam หรืออะไรเลยนะครับเพราะรถไฟในเกมนี้จะเป็นรถไฟเวทมนต์นะครับเนี่ยมันจะมีการใช้ mana ด้วยนะครับก็พลังต่างๆที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยก็จะใช้ในการ spend mana นะครับเพราะว่าโบกี้ของเรานะครับพวกเนี้ยเขาจะเรียกว่า spell car นะครับก็เหมือนเป็นแบบโบกี้ที่มีแบบพลังเวทมนต์อะไรอย่างนี้นะครับเป้าหมายของเกมนี้นะครับผู้เล่นจะต้องทำการนะครับส่งนะครับ Objective ตามเมืองต่างๆนะครับมันจะมี demand tile อยู่ตามเมืองนะครับแต่ละเมืองก็จะมีสีที่ไม่เหมือนกันนะครับหากผู้เล่นคนใดนะครับสามารถทำ demand tile นะครับได้ตามจำนวนที่เกมกำหนดก็ให้ดูนะครับว่าเราเล่นกันกี่คนตรงนี้มันจะเป็นตัวบอกนะครับถ้าเล่นกันห้าคนก็ถ้าผู้เล่นคนไหนครบสี่ก่อนนะครับก็จะจบเกมนะครับถ้าคนไหนถ้าเล่นสี่คนก็จะมีห้าหรือเล่น สองถึงสาม คนน่ะก็จะมีหก demand tile ก่อนก็จะจบเกมนะครับเราจะเล่นกันให้ครบหนึ่งรอบนะครับแล้วเราก็จะจบเกมพอเราทำการจบเกมปุ๊บเขาจะให้ผู้เล่นคนที่อยู่คนสุดท้ายนะครับไล่ทำการส่งกู๊ดนะครับกลับมาผู้เล่นคนแรกนะครับแล้วเราก็จะมานับแต้มกันเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะครับว่าเราจะเล่นอะไรกันยังไงนะครับซึ่งแต้มเกมนี้นะครับมาจากตรงไหนบ้างนะครับมันมีแค่สามจุดเท่านั้นเองนะครับจุดแรกนะครับก็คือกู๊ดนะครับหรือสินค้าที่อยู่ใน map เนี่ยครับเวลาที่เราทำการส่งกู๊ดได้นะครับมันจะมาเก็บไว้ที่ folio นะครับตัวนี้เหมือนเป็น portfolio อะไรของเราเนี่ยแหละนะครับในเกมมันพูดไว้แบบนี้นะครับจริงๆก็มาเก็บที่ supply ของเราเองเนี่ยแหละเพราะตัวกู๊ดเนี่ยตอนจบเกมเนี่ยเรามีกี่ชิ้นเราจะได้ชิ้นละหนึ่งแต้มนะครับต่อมานะครับแต้มอันที่สองก็คือแต้มจาก demand tile demand tile เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับเราก็นับเลยอย่างเนี้ย demand tile ที่มีเลขสองเราก็ได้สองแต้มนะครับมีเท่าไหร่ก็บวกกันไปเลยนะครับส่วนอันที่สามนะครับก็คือเรื่องของตัว gold tile นะครับซึ่ง gold tile เนี่ยในเกมเนี่ยเราจะใช้กันแค่สองอันนะครับแต่ว่า เกมนี้มันก็มี variant เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ให้เราทำการสุ่มเท่ากับจำนวนผู้เล่นนะครับ บวกอีกสองนะครับ จากนั้นก็ผู้เล่นคนแรกเนี่ยก็ทำการแบบเลือกทิ้งผลัดกันเนี่ยทุกคนเลยมันก็จะเหลือสองอันพอดีก็คือเราจะเล่นแค่สองอันนั้นก็คือจะเหมือนเป็นการลดดวงครับว่าเราจะกำหนดเลยเดี๋ยวรอบเนี้ยเราอยากจะเหลืออะไรไว้ทำแต้มอะไรเงี้ยอันไหนที่เราไม่อยากเล่นเราก็เอาออกไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น variant เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็คือ first player token นะครับ เป็นนกหวีดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของวิธีการ setup ตรงนี้เนี่ย มันจะเหมือนแบบเล่นไว้แล้วนะครับ คือซึ่งผมกับผบทบที่บ้านเนี่ยก็เล่นไว้คร่าวๆประมาณนึงแล้วนะครับ แล้วผมก็ถ่ายคลิปเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะยังไงเดี๋ยวต้องเก็บโต๊ะแล้วก็ต้องมีเกมอื่นอะไรมาอีกนะครับ เริ่มจากการ setup นะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าเราเล่นกันกี่คนนะครับ อันนี้ผมจำลองวิธีการ setup แบบ สองถึงสาม ผู้เล่นนะครับ จริงๆแล้วในคู่มือเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเล่นกัน สอง คนจะใช้ map หน้าตาประมาณไหนนะครับ แล้วก็ใช้ map ด้าน A ด้าน B อะไรเนี่ยเขาจะเลือกไว้เลยนะครับ ทีนี้ผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ เกมเนี่ยมันไม่ได้เป็น modular board อะไรขนาดนั้นนะครับ มันอาจจะ modular แบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเวลาการที่เราเลือกทำการ set map มานะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องคำนึงถึงนั่นคือเมืองครับ เจ้าตัวจุดวาง City Tile นะครับ มันจะมีด้านที่เป็นเนี่ย A B หรือ C หรือ D เลยที่เราทำการสุ่มมานะครับ ให้เราดูด้วยนะครับว่าจุดที่วางเมืองเนี่ยมีสีครบตามกำหนดหรือไม่นะครับ เกมนี้มันจะมีด้วยกันทั้งหมด หก สีนะครับ อย่างเมืองนี้นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะมีสีเหลืองเนี่ย มีสีเขียว สีเทา สีดำ แล้วก็สีแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่า map ที่เราทำการสุ่มมาเนี่ยมีเมืองครบหรือไม่นะครับ มีสีครบหรือไม่ ไม่ใช่มีเมืองครบหรือไม่นะครับ ก็ถ้าไม่ครบก็พยายามแบบพลิกหาด้านที่มันแบบมีเมืองจนครบนะครับ อันนี้ผมทำการสุ่มเมืองแบบมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการเลือก demand tile นะครับใส่เข้าไปในเมืองนะครับ ทีนี้เราก็ดูในคู่มืออีกนะครับ ในคู่มือเขาจะบอกเลยนะครับว่าเล่นกี่คนต้องใช้ demand tile สีเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราเล่นกัน สองถึงสาม ผู้เล่นเนี่ยก็จะมี demand tile ที่เป็น สาม หนึ่ง อัน สอง หนึ่ง อัน แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง อันนะครับ ก็เอามาเสียบไว้ที่ตัวเมืองแบบนี้นะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงจุดที่เป็นที่วางเมืองนะครับ มันก็จะเป็นรูปภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับ เราก็วางไว้แบบนี้ให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับเราจะทำการเอาของนะครับ เอากู๊ดเนี่ยเติมลงไปใน map ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีสีของมันบอกอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นแบบตัว deluxe upgrade นะครับ ตัวโทเค็นมันก็จะให้มาแบบพิเศษนิดนึง และที่มันแตกต่างก็คือโทเค็นมันไม่ได้ match กับสีพื้นนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นตัวธรรมดาเนี่ยตัวโทเค็นเนี่ยเขาจะให้มาแบบ match กับสีพื้นนะครับแต่นี้ถ้าเกิดเราอยากรู้นะครับว่าแต่ละสีมันใช้โทเค็นอะไรวางก็ลองดูในคู่มือนะครับ มันจะมีเขียนบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับ เราก็วางไว้ในแต่ละ space ทุก space เลยให้เรียบร้อย ยกเว้น wasteland นะครับ wasteland ก็คือพื้นที่ที่เป็นสีม่วงแบบนี้กับพื้นที่เมืองเนี่ยเราจะไม่วางกู๊ดนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการ set map นะครับ ก็จะมีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น store ของ goods ของเรานะครับ ที่เหลือเนี่ยเอามาวางเป็น supply เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแบบเล่น action เติมเข้าเติมกู๊ดดึงออกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอามาวางไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ spell card นะครับ spell card เนี่ยจะเป็นด้านหลังจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของภาคเสริมเนี่ยมันจะมี spell card สีอื่นมาอีกแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็น spell card ที่เล่นกับ solo mode ด้วยนะครับเอามาวางไว้ตรงนี้มันมีเทให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นเทตลาดของ spell card แล้วเราทำการสุ่มเปิดมา หก อันตรงนี้นะครับแค่นี้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเราจะทำการเตรียม Specialist นะครับ Specialist เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับมีสีเขียวสีม่วง สีแดงนะครับสีแดงเนี่ยเขาจะเรียกว่า Station Master นะครับสีม่วงจะเรียกว่า Engineer นะครับแล้วก็ตัวสีเขียวจะเรียกว่า Surveyor นะครับเราจะสุ่มมานะครับจริงๆเนี่ยมันมีให้เยอะมากเลยเนี่ยนะเป็นปึ้งตรงนี้เลยรวมภาคเสริมเรียบร้อยมันจะพอดีตัว Insert เลยนะครับเนี่ยมีเยอะมากนะครับให้เราทำการสุ่มมานะครับตามจำนวนผู้เล่นบวกหนึ่งนะครับอันนี้ผมเล่นกันสองคนนะครับผมก็จะสุ่มมาสีละสามอันแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Specialist นะครับต่อมานะครับอันสุดท้ายก็จะมาอยู่ในส่วนของ Player Board นะครับผู้เล่นก็ทำการเลือกเลยว่าจะเล่น Player Board สีอะไรนะครับจากนั้นเลือกความสามารถของตัวละครซึ่งถ้าเกิดเรารวมเสริมไปแล้วเนี่ยความสามารถของตัวละครเนี่ยก็จะมีสีละสองตัวก็เลือกเลยว่าเราอยากจะเล่นตัวไหนนะครับแล้วก็มันจะมีตัวละครพิเศษขึ้นมาด้วยนะครับเป็น Y Color อะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าวิธีการเลือกของมันเป็นยังไงนะเพื่อนๆก็ลองไปอ่านเพิ่มดูกันได้นะครับแล้วก็จะได้ตัวในส่วนของโท เคนที่มันเป็นตัวรถไฟประจำสีของเรานะครับถัดมานะครับผู้เล่นจะได้ในส่วนของ mana token นะครับกันคนละห้าชิ้นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวอันนี้จะเรียกว่า conductor นะครับเป็นตัว pawn ตัว meeple อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับเอามาวางไว้ตรงจุดซ้ายสุดของ player board แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการ set up player board ตรงนี้เป็น demand tile นะครับก็อันนี้เอาออกไปก่อนนะครับเพราะเริ่มต้นมามันจะไม่มีนะครับแล้วก็ให้เราทำการสุ่มนะครับว่าใครจะเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับและใครที่ได้เป็นผู้เล่นคนแรกเนี่ยก็เอาตัว first player token นี้ไปนะครับเกมนี้จะไม่มีการแย่ง turn order นะครับมันก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบเงื่อนไขการจบเกมนะครับมันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่ผม บอกไปแล้วนะครับก็คือเงื่อนไขแรกก็คือถ้าเกิดมี demand tile นะครับครบตามจำนวนของ player ที่เราเล่นนะครับตามช่องที่เกมกำหนดมันก็จะ trigger ในรอบนั้นนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับที่สามารถนะครับสร้างเจ้าตัวรถไฟเนี่ยครบจนหมดนะครับ supply ของตัวเองไม่มีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เกิดการ trigger จบรอบนะครับอันนี้ก็เป็นการ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในส่วนของเกม Empyreal นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่วิธีการเล่นเกม Empyreal กันเลยดีกว่านะครับว่าเกม Empyreal เนี่ยเล่นกันยังไงบ้างนะครับอย่างแรกนะครับพอเข้าถึง turn ของผู้เล่นนะครับผู้เล่นจะสามารถทำการเลือกหนึ่ง optional นะครับจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับนั่นก็คือการที่เราจะเอาตัวผู้ช่วยของเรานะครับหรือตัว Specialist เนี่ยเลือกหนึ่งกองนะครับแล้วก็หยิบหนึ่งใบนะครับแล้วจากนั้นก็วนตามเข็มนาฬิกานะครับก็เลือกไปครบเลยนะครับหมายความว่ายังไงครับคนที่ทำคนแรกเนี่ยจะมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับแต่ว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยเขาก็จะได้กันหมดนะครับอันนี้ก็คือ optional นะครับจะทำหรือไม่ทำก็ได้ต่อมานะครับผู้เล่นนะครับจะมีสิทธิ์นะครับในการใช้ specialist ของตัวเองนะครับเวลาเราใช้ specialist นะครับมันก็ทำการพลิกไปแบบนี้นะครับพอทำการใช้ Specialist เสร็จเรียบร้อยนะครับผู้เล่นก็จะสามารถเลือกทำ action ในเกมนี้ได้นะครับซึ่งมีอยู่แค่สอง action เท่านั้นเองนะครับ action แรกก็คือการ move แล้วก็ activate นะครับ action ที่สองจะเรียกว่า Administrate นะครับมีแค่นี้เลยนะครับแล้วเราก็ส่ง turn ต่อไปเนี่ยก็เล่นเงียบไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของการ activate specialist นะครับเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะถ้าเกิดเรามี specialist ที่มันวางหงายอยู่เนี่ยเราสามารถทำการ activate ได้นะครับการ activate ง่ายๆครับก็คือการพลิก specialist นะครับไปอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมี action นะครับในการที่ทำให้ specialist เนี่ยพลิกกลับมานะครับทีนี้เรามาดู specialist ในแต่ละสีเนี่ยมันคืออะไรกันบ้างนะครับ specialist เนี่ยสองอันแรกนะครับก็คืออันที่เป็นความสามารถของตัวละครเรากับ specialist ที่เป็นตัวของ engineer ตัวสีม่วงตัวนี้นะครับเวลาเราใช้นะครับสองตัวเนี้ยเวลาเราใช้มันทำการพลิกนะครับเวลาเรา activate มันนะครับและถ้าเกิดเราสามารถพลิกกลับมาใหม่ได้เนี่ยในรอบช่วงก่อนทำ action เนี่ยเราก็สามารถทำได้อีกเรื่อยๆนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของ Specialist สีเขียวนะครับหรือจะเรียกว่า Surveyor เนี่ยเจ้าตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นความสามารถที่ค่อนข้าง โอ พี นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้บอกว่าเวลาที่เราทำการ activate Specialist ที่เป็นตัวสีเขียวเนี่ย Surveyor เนี่ยนะครับมันจะพลิกครั้งเดียวนะครับแล้วก็จบเลยก็คือในเกมนั้นเราจะใช้ความสามารถของเจ้าตัว Specialist สีเขียวได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ต่อมานะครับจะเป็น Specialist ในส่วนของตัวสีแดงนะครับหรือเรียกว่า Station Master นะครับตัว Specialist ตัวสีแดงนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ติดตัวของเราเลยนะครับมันจะอยู่กับเราจนจบเกมเลยเรานะครับไม่ต้องทำการ activate อะไรทั้งนั้นนะครับก็คือวางไว้แล้วเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็สามารถใช้ความสามารถของ Specialist นั้นได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการอัปเกรด Specialist นะครับทีนี้ผมกลับมานิดนึงนะครับในส่วน Optional ที่ผมบอกไปก็คือการเลือก Specialist นั่นเองนะครับหมายความว่าสมมุติว่าสมมุติเล่นกันสามคนแล้วกันนะครับผู้เล่นคนที่สองนะครับทำการเลือก Optional ในการเลือก Specialist นะครับเขาก็เลือกไปหนึ่งกองนะครับจากนั้นเขาก็เลือกแล้วมันก็จะวนตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับต่อไปก็จะเป็นผู้เล่นคนสีเหลืองแล้วก็มาเป็นผมนะครับในที่ทำการเลือกนะครับจากนั้นเวลาเรามี Specialist แล้วนะครับเกมนี้มันมีได้แค่ตัวเดียวนะครับอย่างละสีเนี่ยมันจะมีเพิ่มอีกไม่ได้นะครับเพราะเกมมันก็มีสุ่มมาแค่นี้เพราะฉะนั้นเวลาเลือกเสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่อันหนึ่งเราก็เอาออกจากเกมไปเลยนะครับเพราะก็คงไม่ได้ใช้แล้วนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Specialist นะครับทีนี้เราเรามาดูในส่วนของ Action ดีกว่านะครับของเกมนี้ที่สามารถทำได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเกมนี้มันมีสอง Action ที่สามารถทำได้ก็คือ Move Activate นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเลือก Administrate นะครับอ่ะทีนี้ผมลืมไปนิดนึงนะครับในส่วนของการ set up เนี่ยมันลืมไปอีกนิดนึงขอโทษทีนะครับก็คือเราจะได้ทำการวางเจ้าตัวรถไฟเริ่มต้นของเรานะครับสองอันนะครับวางยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องไปวางอยู่ที่ hometown นะครับ hometown แต่ละสีเนี่ยมันก็คือของผมเป็นผู้เล่นสีแดงนะครับก็จะต้องวางไว้ใน hometown ที่เป็นสีแดงนะครับก็ผมก็วางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้วางอันนึงนะครับติดกับ tile ของเรานะครับที่เรามีรถไฟอยู่นะครับเราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะไปวางตรงไหนนะครับห้ามวางรถไฟบน wasteland นะครับแล้วก็ห้ามวางรถไฟบน tile ที่เป็นเมืองนะครับสมมติว่าผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับก็วางไว้แบบนี้ในแผนที่อาจจะเห็นรถไฟผมมีลายสีอันนี้ผมเล่นค้างไว้นะครับโอเคนะครับ action แรกนะครับก็คือการ move แล้วก็ activate นะครับการ move ของเกมนี้เนี่ยให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเรา move ไปกี่ช่องเนี่ยเราต้องทำการจ่าย mana เท่าไหร่นะครับสมมุติว่าผม move ไปหนึ่งอันเนี่ยนะครับช่องแรกเนี่ยเขาบอกจ่ายศูนย์ mana นะครับ move ไปอีกหนึ่งช่องนะครับต้องจ่ายอีกหนึ่ง mana นะครับแบบนี้ถ้าเกิด move ทีเดียว สาม ช่องนะครับก็ต้องจ่ายเพิ่มเป็นแบบนี้นะครับวิธีการจ่ายเนี่ยมันจะจ่ายแบบ accumulate นะครับหมายความว่าเนี่ยผมต้องจ่ายถึง สี่ mana เลยนะครับในการที่ผมจะทำการ move สาม ช่องนะครับแล้วถ้าเกิดผมจะทำการ move สี่ ช่องเนี่ยก็ต้องจ่ายหนึ่งบวกสามบวกหกก็คือจ่ายทั้งหมด สิบ mana ด้วยกันนะครับทีนี้ mana เกมนี้นะครับเวลาเราทำการกระจายนะครับเราจะไม่ทำการจ่ายเข้าไปใน supply นะครับเวลาเราทำการจ่ายเนี่ยเราก็ทำการแค่หยิบออกไปจาก player board แค่นี้เลยนะครับง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมากนะครับแล้วก็ mana ของเรานะครับจะสามารถมีสูงสุดได้แค่ สิบ อันเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราทำการ move เจ้าตัว conductor นะครับไปในจุดที่เราต้องการแล้วนะครับเราจะได้ทำการ activate นะครับการ activate ก็คือเราจะได้ทำการ activate นะครับ spell card นะครับที่อยู่ในคอลัมน์ที่ conductor ของเรายืนอยู่นะครับทีนี้ถ้า activate spell card นะครับหนึ่งอันนะครับเราจะ activate ได้ฟรีไม่ต้องทำการจ่าย mana นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา activate นะครับสอง spell card พร้อมกันนะครับเราก็จะต้องทำการจ่ายอีกหนึ่ง mana นะครับแล้วก็ถ้าทำการ activate สาม spell card พร้อมกันอีกนะครับต้องจ่ายทั้งหมดเป็น accumulate เหมือนกันนะครับก็จ่ายทั้งหมด สี่ mana ด้วยกันนะครับแล้วก็ spell card บางอันนะครับจะมี mana บอกอยู่นะครับว่าถ้าเกิดคุณจะ activate spell card อันนี้เนี่ยคุณจะต้องจ่าย mana เพิ่มด้วย ซึ่งมันจะไม่นับกับ mana ที่เป็นค่าใช้จ่ายในการ activate ตรงนี้ด้วยนะครับเราต้องบวกเพิ่มอีกนะครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราจะทำการ activate tile spell card นี้นะครับอันนี้คือ action แรกมันมีแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรื่องของสัญลักษณ์การ activate spell card เนี่ยเราค่อยไปว่าอีกทีหนึ่งนะครับต่อมานะครับ action ที่สองนะครับจะเรียกว่า administrate นะครับ administrate ก็คือเราจะได้ทำสามอย่างพร้อมกันเลยนะครับอย่างแรกก็คือเราจะได้ทำการ reclaim mana นะครับ reclaim ก็คือ reclaim มาทั้งหมดเลยนะครับเรามี mana เท่าไหร่เราก็จะ reclaim มาเท่านั้น สมมุติว่าผมมี ห้า mana ใช้ไปแล้วเนี่ยผมก็จะ reclaim มา ห้า mana แบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเกมเนี่ยมันจะมีคำว่า gain mana คำว่า gain mana หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นรูป mana แล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับอย่าง tile spell card นี้นะครับนี่คือบวก mana นะครับเวลาเรา gain mana เนี่ยเราจะหยิบ mana จาก supply ของเรานะครับมาไว้ที่บอร์ดของเราแบบนี้นะครับเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ใช้ออกเหมือนเดิมนะครับทีนี้เวลาเรา reclaim เนี่ยเราก็ reclaim ทั้งหมดเลยไม่ใช่ reclaim เฉพาะแค่ห้านะครับก็คือเรามีเท่าไหร่เนี่ยมันจะ reclaim หมดเลยนะครับอันนี้ก็คืออันแรกในส่วนของ administrate ที่เราทำได้นะครับต่อมาเราจะทำอะไรได้อีกครับเราจะได้ทำการพลิกนะครับในส่วนของเจ้าตัว specialist tile ของเรานะครับสองอันเลยนะครับถ้าเกิดเราใช้แล้วเราจะได้ทำการพลิกทันทีก็คือนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เราจะสามารถทำการพลิกเจ้าตัว specialist tile ของเราได้นะครับอย่าลืมมันจะพลิกได้แค่สองสีนี้เท่านั้นนะครับอันต่อมานะครับเราจะได้ spell card หนึ่งอันนะทันทีนะครับเราก็เลือกเลยนะครับจากตลาดตัวนี้ที่มีอยู่หกอันเนี่ยเลือกหนึ่งอันเอามาเติมไว้ที่ใน portfolio ของเรานะครับทีนี้เวลาที่เราจะทำการเติม spell card นะครับเราจะต้องทำการเติมลงไปในช่องแถวที่สองก่อนนะครับให้มันเต็มก่อนเราถึงจะเติมลงไปในช่องแถวที่สามได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ spell card นะครับก็ action ที่สอง administrate ก็มีแค่นี้เองนะครับก็เลือกทำอย่างแค่สอง move activate หรือจะ administrate พลิกกลับลืม mana ดึง spell card อะไรมาแค่นี้นะครับเนี่ยเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เจ้าตัว conductor ของเรานะครับเดินมาถึง ช่องสุดท้ายแบบนี้นะครับ ก็คือเขาจะบังคับให้เราทำ end of line ทันทีนะครับ ก็คือเราทำอะไรเราจะได้ทำการส่งของนะครับ ทีนี้การส่งของนะครับ ก็มาดูที่ตรงแผนที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ การส่งของนะครับมันจะมีอยู่แค่สองเงื่อนไขนะครับ ที่เราจะสามารถทำการส่งของได้นะครับ อย่างแรกเลย เราจะต้องมีโทเค็นรถไฟนะครับติดอยู่กับเมืองนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ช่องนะครับเนี่ยติดอย่างรถไฟของผมคันนี้นะครับก็ติดเมืองนี้นะครับคันนี้เนี่ยก็ติดเมืองนี้นะครับคันนี้เนี่ยก็ติดเมืองนี้ส่วนอีกสามเมืองเนี่ยครับไม่อ่ารถไฟอันนี้ผมติดเมืองนี้อีกสองเมืองตรงนี้นะครับไม่มีรถไฟของผมติดเลยเนี่ยผมก็จะไม่สามารถส่งของเข้าไปในสองเมืองนี้ได้นะครับ เพราะไม่มีรถไฟของผมติดอยู่นะครับ ต่อมานะครับเราจะต้องมีรถไฟของเรานะครับ อยู่บนช่องที่มี supply ที่ตรงกับเมืองที่เราจะส่งของเข้าไปนะครับ อย่างเช่น ผมจะทำการส่งของเข้าไปที่เมืองสีเทาอันนี้นะครับ สีขาวสีเทาเนี่ยนะครับกูสีเทาก็คือเนี่ยครับดูตรงเวลาเราจะส่งของนะครับ ให้ดูตามพื้นที่ hex นะครับ อย่าไปดูไอ้สี token deluxe เนี่ยมันไม่ matching กันเลยนะครับไอ้สีเนี่ยมันจะไม่ตรงกันโทเค็นเป็นสีชมพูนะครับ แต่ tile มันเป็นสีเทานะครับ ก็ดูเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะส่งเข้าเมืองนี้เนี่ยก็ต้องใช้ ตัว goods อันนี้นะครับ ผมมีรถไฟของผมจอดอยู่ในพื้นที่ที่เป็นกู๊ดอันนี้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีผมก็ส่งไม่ได้นะครับ สมมุติว่าผมมีแล้วกันอ่าผมขอสมมุติว่าผมสร้างไว้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราทำการส่งของเข้าไปที่เมืองเนี่ยไม่จำเป็นนะครับว่ารถไฟของเราเนี่ยอาจจะไปติดกับโทเค็นที่เราทำการส่งเนี่ยอยู่อีกสายหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ติดกันแบบนี้นะครับ แต่ว่ารถไฟของเราเป็นรถไฟเวทมนต์นะครับ มันสามารถแบบส่งของแบบหากันได้โดยที่แบบไม่ต้องเป็นที่ไม่จำเป็นที่รถไฟจะต้องติดกันนะครับ หมายความว่าเนี่ยผมก็จะสามารถส่งของสองชิ้นเนี่ยเข้าเมืองสีขาวอันนี้ได้ทันทีนะครับ ทีนี้เราก็ดูเลยนะครับ เมืองสีขาวเนี่ยนะครับ มันจะมี demand tile อยู่สามอันนะครับ โดยที่ demand tile เบอร์หนึ่งเนี่ยต้องการของ สอง ชิ้นนะครับ demand tile เบอร์สองต้องการของ สาม ชิ้นนะครับ demand tile เบอร์สามต้องการของ สี่ ชิ้นนะครับ อันนี้ผมมี สอง ชิ้นพอดีนะครับ ผมก็ส่งของเข้าเมืองนี้เลย เวลาส่งปุ๊บเราก็ของมาเก็บไว้ที่ player board ของเรานะครับ แล้วก็ดึง demand tile นะครับที่เป็นเบอร์หนึ่งออกมานะครับ เพราะตะกี้ผมส่งเข้าไป สอง ชิ้นนะครับ เอามาวางไว้ที่นี่ทันทีแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในการวาง demand tile นะครับ ทีนี้ผู้เล่นนะครับสามารถส่งของเข้าไปกี่ชิ้นก็ได้นะครับ ขอให้ matching กับเมืองแล้วกัน สมมุติว่าถ้า demand tile เมืองนี้มันหมดนะครับอ่าสมมติมันหมด มีคนเอาไปหมดแล้วนะครับ เราก็เอาเมืองนี้ออกไปก็ได้นะครับ เราจะได้ดูเห็นนะครับ ว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นจุดสีนะครับ ที่บอกว่าจะเป็นเมืองสีขาวนะครับ ผมก็สามารถส่งโทเค็นของพื้นที่สีขาวเนี่ยนะครับเข้ามาที่ตรงนี้ได้นะครับ จะส่งกี่ชิ้นก็ได้นะครับ ส่งเข้าไปเลยนะครับ ในการทำ action การส่งของเรานะครับ แต่ว่าเราต้องส่งให้มันตรงเมืองแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดผมไปจอดอยู่เมืองสีฟ้าเยอะๆเนี่ยผมจะส่งเข้าเมืองนี้เลยเนี่ยก็ส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีรถไฟนะครับของผมเนี่ยหนึ่งคันเนี่ยติดอยู่ในส่วนของเมืองสีฟ้าเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการส่งนะครับ มีแค่นี้เลยง่ายมากๆนะครับ เป็นเกมที่แบบ Easy สุดๆเลย หลังจากที่เราทำการส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง End of Line ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอีกสามสล็อตนะครับ ให้เราเลือกทำการเล่น action นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ gain mana แล้วก็ reclaim all mana นะครับ หมายความว่า gain ปุ๊บแล้วก็ reclaim เลย อันที่สองคือเรานะครับจะได้เลือกหยิบนะครับในส่วนของ Specialist นะครับหนึ่งกองครับเลือกเลยจะเอากองไหนนะครับ สมมุติว่าผมยังไม่เล่น optional เลย ผมก็สามารถหยิบได้ อันนี้เราหยิบได้คนเดียวนะ เพื่อจะไม่ได้หยิบต่อนะครับ ไม่เหมือนกับ optional ในการหยิบครั้งแรกนะครับ แล้วก็เราจะได้ทำการพลิก Specialist สองตัวนี้ด้วยกลับมาหงายเหมือนเดิมนะครับ หรืออันสุดท้ายนะครับ เราจะได้หยิบ spell card เนี่ยสองชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับในส่วนของการส่งของนะครับเนี่ยเราก็จะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกจนกว่าจะครบสองเงื่อนไขที่เราจะทำการ trigger จบเกมก็คือมีรถไฟหมด หรือจะมี demand tile ครบตามที่กำหนดนะครับ พอ trigger จบเกมปุ๊บเราก็จะเล่นให้ครบรอบนะครับ จากนั้นเราจะให้ผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยทำการส่งของอีกทีหนึ่งนะครับกันคนละหนึ่งครั้งเนี่ยไล่กลับมาเลยนะครับ จนถึงผู้เล่นคนแรกแล้วเราก็จะมานับแต้มกันนะครับ เกมก็มีง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงานเล่น Activate Spell Card ดีกว่านะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกคือการ build การสร้าง train เนี่ยต่างๆเนี่ยลงไปใน terrain ต่างๆ มันจะมีบอกเลยสมมติว่า conductor ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถสร้างรถไฟของผมหยุดลงไปใน terrain สีดำหรือสีเหลืองได้นะครับ ทีนี้เวลาเราทำการสร้างรถไฟของเราลงไปเนี่ยก็ให้ดูนะครับ มันต้องสร้างติดกับที่ที่มีรถไฟของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะสร้างลงไปใน wasteland หรือสร้างลงไปเมืองไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมอันนี้นะครับ เวลาวางนะครับเราก็วางไปเลยนะครับ ถ้าเป็นสีที่มันตรงนะครับ ต่อมานะครับในหนึ่ง tile นะครับจะมีรถไฟของเราได้แค่หนึ่งคันเท่านั้น แล้วก็ในหนึ่ง tile นะครับจะมีรถไฟได้สูงสุดแค่สามคันเท่านั้น ถ้าเกิดเราเล่นกัน สี่ถึงห้า คนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มมีการบล็อกกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมอาจจะแนะนำให้เล่นประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับ น่าจะสนุก แต่ว่ายังไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครเคยลองก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกในใต้คลิปก็ได้นะครับ ว่าเล่นกันเยอะแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าเกมที่ผมดูแล้วน่าจะแบบไม่ได้ใช้แบบ เอ พี อะไรมากนะครับ flow เกมน่าจะไวอยู่ ต่อมานะครับเราจะมีสิ่งที่สามารถทำได้อีกหนึ่งอย่างครับที่เรียกว่า transfer นั่นเองนะครับการ transfer ก็คือเราสามารถแบบเหมือน warp รถไฟเราไปสร้างอีกจุดหนึ่งนะครับ เราจะ warp ได้ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะ transfer รถไฟของเราข้ามเมืองนะครับ อย่างสมมุติว่าผมอยากจะสร้างรถไฟของผมลงในสีเหลืองตรงนี้นะครับ ผมมีสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆเวลาเราสร้างเนี่ยจะไปตรงนี้เราว่าผมต้องสร้างแบบค่อยๆ สร้างไปทีละจุดนะครับ อันนี้ wasteland สร้างเข้าไปไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องสร้างอ้อมไปถึงจะมาทะลุตรงนี้ได้นะครับ แต่เกมนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า transfer นั่นเองนะครับ คือผมสามารถแบบทะลุเมืองเข้ามาลงตรงนี้ได้นะครับเวลาเรา transfer นะครับก็ให้เราดูว่าเรา transfer จากตรงไหนนะครับ อย่างนี้ผม transfer ทะลุเมืองนะครับ ก็มันจะมีบอกอยู่ตรง player board ตรงนี้นะครับ ถ้า transfer ทะลุเมือง ผมจะต้องทำการจ่ายสาม mana นะครับ แล้วผมก็สามารถวางรถไฟลงไปพื้นที่ตรงสีเหลืองได้ แต่จริงๆแล้วผมจะต้องทำการ activate spell card ที่เป็นพื้นที่สีเหลืองก่อนนะ ผมถึงจะสามารถทำการที่เรียกว่า transfer แบบนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับผมสามารถ transfer ตรงพื้นที่ wasteland แบบนี้ได้นะครับ wasteland สมมุติว่าผมจะ transfer ไปพื้นที่สีขาวตัวนี้นะผมก็ต้องเล่น action ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็สามารถวางตัวนี้จ่ายค่า transfer ตรงนี้จะจ่ายทั้งหมดสี่ mana นะครับในส่วนของ wasteland นะครับ ต่อมานะครับเราสามารถ transfer นะครับในส่วนของรถไฟเพื่อนได้นะครับ สมมุติว่า สีเหลืองเขาจอดอยู่ตรงนี้ แบบนี้อ่าแบบนี้นะครับสีเหลืองผมอยากจะสร้างตรงพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับอ่ะผมขอลงพื้นที่ตรงนี้กันให้มัน matching นะครับอันนี้ก็คือการสร้างใน terrain ที่เป็นสีเขียวนะครับผมก็จะต้องทำการ transfer ในส่วนของรถไฟเพื่อนนะครับทีเนี้ยการ transfer ตรงรถไฟเพื่อนเนี่ยเราต้องทำการจ่ายสอง mana นะครับต่อหนึ่ง hex นะครับทีนี้ถ้าเกิดผมจะทำการ transfer สองจุดตรงเนี้ยผมก็ต้องจ่ายทั้งหมดสี่ mana เลยสมมติว่าผมมี mana แล้วกันผมก็จ่ายไปสี่ mana แล้วผมก็เอารถไฟมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับในส่วนของการสร้าง transfer นะครับแล้วก็ในส่วนสัญลักษณ์ต่างๆในเกมนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะ make sense นะครับเราสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในคู่มือนะครับอย่างนี้คือได้ mana เพิ่มนะครับได้หยิบ spell card เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นสองชิ้นนะครับสร้างในอย่าง tile ตัวนี้นะครับเราสามารถสร้างในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีดำนะครับแล้วมันตรงนี้มันจะมีบอกด้วยก็คือเราสามารถแบบ transfer ถ้าเกิดพื้นที่ที่เราจะไปลงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เราต้องทำการ transfer เนี่ยถ้า transfer ข้ามเมืองหรือข้าม wasteland เนี่ยเราจะจ่าย mana แค่ศูนย์นะครับซึ่งปกติจะจ่ายสี่หรือสามเลยก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเอามาบางครั้งเราก็สร้างได้ปกติก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็จะมีบางอันเพิ่มเติมตรงนี้คือเราสามารถสร้าง wasteland ได้นะครับการสร้าง wasteland ก็คือเราจะหยิบ tile wasteland ตัวนี้มานะครับแล้วเราก็ทำการสร้างนะครับโดยสร้างติดกับ tile ที่มีรถไฟของเรานะครับแล้วพื้นที่ไหนที่โดน wasteland ลงไปนะครับพื้นที่นั้นเนี่ย item จะหายแต่รถไฟเพื่อนก็ยังสามารถจอดได้อยู่นะถ้าเกิดเราไปทับบน tile ที่มีเพื่อนอยู่นะครับแล้วก็การเอา wasteland tile ไปวางเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถวางบน tile ที่เป็น wasteland ด้วยกันอยู่แล้วหรือว่าเป็น tile เมืองนะครับต้องไปวางบน tile ที่มีของอยู่นะครับหรือไม่มีของก็ได้เป็น tile ปกตินะครับก็คือเราสามารถวางได้เลยแล้วก็ได้ gain mana ด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของ spell card จริงมันก็มีอีกเยอะแยะมากมายก็ไปเปิดดูในคู่มือได้นะครับในส่วนของ specialist นะครับก็ไปเปิดดูได้เช่นกันนะครับบาง specialist ก็ทำให้เราแบบเนี่ยสามารถ copy spell card ที่อยู่ในตลาดได้นะครับสามารถแบบใช้ activate ตรง spell card ได้เลยนะครับนี่แหละครับเกม Empyreal Steam นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของภาคเสริมนะครับว่าภาคเสริมเนี่ยเขาเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด rulebook แป๊บหนึ่งนะครับภาคเสริมเนี่ยมันก็จะมี spell card ใหม่นะครับมีตัวละครใหม่นะครับแล้วก็เล่นได้แปดคนมี terrain board ใหม่นะครับเนี่ยมันจะมีแบบเลย เลยนะครับว่า set up เจ็ดถึงแปด คนก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งนะครับแล้วก็มีอ่า metro นะครับมันก็จะเป็นเมืองตรงกลางนะครับผมไม่ได้หยิบ tile มานะครับมันก็จะเป็นเมืองตรงเมืองแบบนี้นะครับนี่นี่มันจะเป็นจุดสีเข้มๆแบบนี้ก็คือเป็นเมืองที่แบบรับของทุกอย่างนะครับเราสามารถเอาของมาส่งเข้าที่เมืองนี้ได้นะครับแต่ว่าเราต้องส่งของที่เป็นประเภทเดียวกันด้วยนะแบบไม่ใช่แบบส่งมาแบบสาม สี่สีอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าส่งสีแดงก็ต้องแดงทั้งหมดนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี solo mode นะครับแค่นี้เลยนะครับในส่วนภาคเสริมไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับเพิ่มผู้เล่นนะครับเพิ่มระบบเมืองใหม่แค่นั้นเองนะครับ spell card ใหม่ specialist เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่ม solo mode นะครับก็อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของเกม Empyreal นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ พอเข้าใจกันไหมเอ่ยนะครับ ตรงไหนสงสัยหรือผมสอนผิดไปก็ขออภัยด้วย ก็สามารถพิมพ์ข้อความไว้ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ยังไงผมจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์นั่นก็คือร้าน เอ เอฟ เค Board Game Shop ด้วยนะครับ ที่ส่งเกมนี้มาทำการรีวิวเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวบอร์ดเกมอะไรนั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย